คุณค่า มักซ่อนอยู่ภายใต้รายละเอียด ความตั้งใจ มุ่งมั่น เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะงานไฟฟ้าเป็นงานที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และต้องการความปลอดภัย เพื่อส่งต่อพลังงานไปสู่วิถีชีวิตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้า ที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น เค เจ แอล ผู้นำนวัตกรรม ตู้ไฟ รางไฟ ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตของทุกคน เราเติบโตควบคู่และเคียงข้างไปกับโลกแห่งพลังงานไฟฟ้า อย่างล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ที่ทำงานอัตโนมัติอย่างเต็มระบบ แม่นยำด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมัน ที่เหมาะสมกับรูปแบบขนาดประเภทของชิ้นงาน งานสีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีจากสวิตเซอร์แลนด์ ที่มีความทนทาน ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนสีตามความต้องการ โดยไม่กระทบต่อสายพานการผลิต อีกทั้งยังนำเม็ดสีส่วนเกิน กลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เลือกใช้พลังงานสะอาด เพื่อก่อให้เกิดมลพิษน้อยที่สุด เรา เค เจ แอล ยังสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่มีความหลากหลาย และได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำระดับโลก อย่าง Schneider Electric จากประเทศฝรั่งเศส ภายใต้ระบบการติดตามชิ้นงานแบบ Real Time เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่สายพานการผลิต ทำงานต่อเนื่อง เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถผลิตสินค้าได้เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ล้านชิ้นเป็น สามสิบ ล้านชิ้นต่อปี ความต้องการสินค้าของ เค เจ แอล ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายของ เค เจ แอล เพิ่มมากขึ้น จนครอบคลุมไปทุกจังหวัดในประเทศไทย ยกระดับการกระจายสินค้าให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น จนก้าวเข้าสู่การเป็นบริษัทมหาชนในปี สองพันยี่สิบสอง และเพื่อยกระดับคุณภาพของงานด้านไฟฟ้า เรายังได้สร้าง เค เจ แอล Network เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญงานไฟฟ้าจากทั่วประเทศ เสริมทักษะ ความรู้ ความมีมาตรฐาน ความมั่นคงทางอาชีพ โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมเครือข่ายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สร้างสังคมแห่งองค์ความรู้อย่างแข็งแกร่งและเครือข่ายที่เหนียวแน่น จนไปถึงการสร้างศูนย์นวัตกรรม เค เจ แอล Innovation Campus หรือ คิม ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมไฟฟ้า การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์โลหะแบบครบวงจร เตรียมพร้อมก้าวสู่อนาคตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าที่ไม่หยุดนิ่ง ติดตั้งง่าย ส่งงานไว ปลอดภัย และคงคุณภาพ สั่งด่วนได้เร็ว เราขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของคุณ เพื่อร่วมกันส่งมอบคุณค่าไปสู่วิถีชีวิตของโลกพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต Better Together เติบโตไปด้วยกัน เค เจ แอล ผู้นำนวัตกรรม ตู้ไฟ รางไฟ ขับเคลื่อนไฟฟ้า เพื่ออนาคตคุณ
ขอบพระคุณสปอนเซอร์นะ เค เจ แอล